ครับผมก็ขอสวัสดีครับผม เช้านี้มีเพชรบ้านนามาให้ชมนะครับผมเป็นเพชรบ้านนาไม้เสียบกิ่งนะครับผมอันนี้เป็นไม้เสียบกิ่ง ก็โอเคนะรากก็ จะเป็นไม้รากธรรมชาตินะครับผมไว้จับรากได้ รากธรรมชาติจะสวยงามนะครับผม เป็นเพชรบ้านนาเสียบกิ่งนะครับผม อันนี้ไม้คู่ที่หนึ่ง อันนี้ใบไม่มีนะเพราะไม้จะผลัดใบแล้วจะออกดอก ตัวนี้คู่ที่สองจะดูอ้วนๆนะตันๆหน่อย สมดุลกันนะ สมดุลกัน อันนี้เป็นไม้คู่ที่สอง คู่ที่สองจะอ้วนๆดูไกลๆหน่อย คู่ที่สองจะใหญ่กว่าคู่แรกนะ ประมาณนั้นนะ แต่ว่าเผื่อท่านไหนชอบคู่ไหน ราคาอยู่ที่คู่ละสี่ร้อยนะครับผมคู่ละสี่ร้อย สี่ร้อยเท่านั้นเองนะครับผมไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับผมราคาเพชรบรรณาเป็นไม้เสียบกิ่งนะเป็นเพชรบรรณาเสียบกิ่งไม้แบบนี้จะเป็นในสไตล์งานบอนไซงานศิลปะอีกแบบหนึ่งเวลาไม้โตจะมีความสวยงาม ในอีกแบบหนึ่งนะครับผมเหมาะที่จะไปเลี้ยงดูเพื่อ ผ่อนคลายได้เลยนะครับไอ้บ่าวเอารองเท้ามา บ่าวบ่าวโอ้ย เฮ้ยมานี่เร็ว ก็เช้านี้เท่านี้ครับผมผมจะได้รีบทำงานไปทำงานต่อครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ